รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล นับเป็นสิริมงคลยิ่งของการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปถวายแด่เจ้าคณะจังหวัดจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีทั่วประเทศ การจัดกิจกรรมในส่วนกลางได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ข้ามปีณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดอรุณราชวรารามรวมทั้งจัดพิธีตักบาตรรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับแสงแห่งรุ่งอรุณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในประเทศได้เชื่อมโยงการจัดกิจกรรมร่วมกับวัดศาสนสถานทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศโดยดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขและสวดมนต์ข้ามปีผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆให้ประชาชนได้ร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนารักษาประเพณีอันดีงามอย่างปลอดภัยนอกจากนี้ยังได้ร่วมกับจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สิบห้า จังหวัดจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน ในต่างประเทศร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดไทยและวัดทางพระพุทธศาสนาในต่างประเทศจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีจำนวน สามสิบเก้า แห่งใน ยี่สิบสอง ประเทศให้ผู้ที่สนใจร่วมสวดมนต์ข้ามปีได้จากทั่วทุกมุมโลก ในส่วนขององค์การทางศาสนาได้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามหลักศาสนบัญญัติของศาสนาภายในศาสนสถานของตนเองผ่านระบบออนไลน์นอกจากนี้ยังได้จัดทำเว็บแอปพลิเคชันสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีและเรียนรู้ธรรมะผ่านช่องทางออนไลน์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมนอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมส่งสุขวิถีใหม่สืบสานวิถีไทยปลอดภัยสร้างสรรค์ได้แก่สักการะพระพุทธรูปวังหน้าพระปฏิมาแห่งแผ่นดินอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญสิบองค์มาให้ประชาชนได้กราบสักการะ กิจกรรมเหมันบันเทิงรื่นเริงสังคีตจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมเปิดพิพิธภัณฑ์ยามค่ำชมความงดงามของพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้าและชมนิทรรศการใหม่ในอาคารต่างๆเปิดให้เข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มหกรรมศิลปะนานาชาติครั้งที่สอง Thailand Biennale เสริงศิลป์ถิ่นย่าโม การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดลักษมีสีดาในสี่ภูมิภาคงานเที่ยวทั่วไทยสไตล์พรีเมียมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ชุมชนอัตลักษณ์ไทยสู่เส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเช่นนิทรรศการสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีการสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและกิจกรรมปีใหม่ไทยใช้ของไทยด้วยผลิตภัณฑ์ซีพอต การจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้ได้มีการบูรณาการจากทุกหน่วยงานทุกจังหวัดทุกภาคส่วนทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยพบว่ามีวัดและศาสนสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหก แห่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า คน และผ่านทางระบบออนไลน์ สองล้านเจ็ดแสนแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน นับเป็นการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ภายใต้มาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด ได้สืบสานรักษาต่อยอดประเพณีวัฒนธรรมไทยอย่างมั่นคง ในรูปแบบวิถีใหม่อย่างแท้จริง